สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำเมี่ยงปลาทูทานกันค่ะ ปลาทูจัดอยู่ในกลุ่มของปลาที่มีไขมันต่ำ เป็นแหล่งที่ดีของโปรตีน และเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แถมในปลาทูมีทั้งไอโอดีนและกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งปลาทูมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ค่อนข้างมาก ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ และกรดไขมันโอเมก้า 3 ยังจำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทและสมอง หากขาดอาจเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้า และโรคสมาธิสั้น โดยเฉพาะเด็กในวัยกำลังเรียนรู้ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำเมี่ยงปลาทูกันเลยค่ะ ก็จะมี พริกขี้หนูสวน กระเทียม รากผักชี ถั่วกระจก มะนาว น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส น้ำปลา ดูส่วนผสมกันเรียบร้อย เรามาลงมือทำเมี่ยงปลาทูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตำรากผักชีกันก่อนนะคะ ใส่รากผักชีลงไปในครกเลยค่ะ แล้วก็ทำการตำรากผักชีก่อนค่ะ พอตำรากผักชีเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็ทำการตำต่อเลยค่ะ พอกระเทียมแล้วก็รากผักชีตำพอหยาบแล้วนะคะ ก็ให้ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเลยค่ะ ใครที่อยากได้สีของน้ำพริกตำออกมาสีสวยๆ ก็ให้ใช้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ พอตำทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้ใส่ถั่วกระจกลงไปค่ะ ถั่วกระจกก็จะเพิ่มความนัวแล้วก็ความหวานเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ พอตำทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็ตำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ให้เขาละลายเข้ากับพริกอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำตาลละลายเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติเพิ่มเติมเลยค่ะ เติมความเค็มไปค่ะ โดยการใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยความเปรี้ยวนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ รสชาติของมะนาวกับน้ำปลาก็จะไปช่วยตัดความหวานนะคะ นี่ค่ะ พอบีบมะนาวใส่ลงไปแล้วนะคะ จะมีความหอมของมะนาวโชยขึ้นมาเลยค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หอมมะนาวโชยขึ้นมามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมี่ยงปลาทู เดี๋ยวเรามาชิมเมี่ยงปลาทูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วางผักลงไปเลยค่ะ ชอบผักอะไรสามารถนำมาทานคู่กับเมี่ยงปลาทูได้เลยนะคะ ตามด้วยขนมจีนค่ะ แล้วก็ปลาทูนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะตักน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูนะคะ ที่เราตำไว้ค่ะ นี่ค่ะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตักลงไปราดบนผักเลยค่ะ นี่ค่ะ ราดลงไปเยิ้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาตินะคะ น้ำจิ้มค่ะ มีมาทุกรสเลยค่ะ มีความเผ็ด เปรี้ยว หวานนำค่ะ แล้วก็กัดโดนปลาทูนะคะ เขาจะมีความเค็มนิดๆค่ะ ทานคู่กับผักสด ขนมจีน อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมี่ยงปลาทูทานกับผักสด อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ แถมได้ประโยชน์และก็สุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ